กำไรของวิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของจีนเพิ่มมากขึ้น 1.4% ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ ข้อมูลจากทางการจีนระบุว่าในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้กำไรของวิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของจีนเพิ่มมากกว่าระยะเดียวกันของปี 2021 1.4% เร็วขึ้น 0.6% ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนแสดงว่าในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ วิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของจีนมีกำไรประมาณ 2.12 ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 10 ล้านล้านบาท มียอดมูลค่ารายได้ทั้งหมด 43.44 ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 204 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.2% ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนยังแสดงว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมายอดมูลค่าของกำไรในวิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น 3% 4 เดือนแรกที่ผ่านมายอดมูลค่ากำไรของอุตสาหกรรมผลิตอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้น 11.2% เร็วกว่าไตรมาสแรก 4.8% ซึ่งกระตุ้นยอดมูลค่ากำไรของวิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น 3.6% กำไรประโยชน์ของหลายกิจการเช่นเครื่องวัดเครื่องจักรไฟฟ้าอุปกรณ์ทั่วไปเพิ่มมากขึ้นสูงกว่า 10%